คุณผู้ชมครับมาตามติดได้นะครับกับไฮไลท์การทำประตูสวยๆ สามสิบ ลูกของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ได้ปล่อยให้สาวกกิเลนผยองได้ชมไปแล้วด้วยกันถึง สิบ ลูกนะฮะ ประตูที่ สามสิบ จนถึงประตูที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อจากนี้นะฮะเราจะได้ชมอีก สิบ ลูกถัดไปนะครับเราจะมาเริ่มต้นกันที่ลูกที่ ยี่สิบ กันก่อนดีกว่าครับ เป็นการเจอกันนะครับระหว่างบางกอกกลาสและก็สโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเตะกันที่สนาม เอส ซี จี Stadium ธีรศิลป์พลิกมาและแทงทะลุให้โคเน่โมฮัมเหม็ดโอ้โหในเกมที่เป็นรองนะฮะตามหลังทีมบางกอกกลาสอยู่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ และก็เป็นโคเน่โมฮัมเหม็ดนี่แหละครับที่ได้ลูกจากความเฉียบขาดและความสามารถเฉพาะตัวของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาแทงทะลุมาให้แล้วเจ้าตัวก็มีหน้าที่ ยิงเล่นผ่านอย่างที่เห็น ลูกที่ สิบเก้า นะครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวของปิยพลบรรเทาอัดนันชิปบา <laughs> และปิยพลไม่ต้องจับครับวิ่งมาวันเล่ด้วยซ้ายเข้าไปในเกมที่เอาชนะทีม ที ที เอ็ม เชียงใหม่ไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับเนี่ยอัดนันยกมาได้สวยมากเจ้าตัวไม่จับครับวันเล่ทันที ลูกที่ สิบแปด นะครับไปที่สนาม ของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะเป็นมาริโอยูรอฟสกี้นะครับเกมนั้นตามหลังอยู่ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะฮะ ในพื้นสนามที่เล่นยากมากๆแต่ก็เป็นความเฉียบขาดนี่แหละครับของ ทีมเวิร์คของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะเป็นมาริโอยูรอฟสกี้พลิกตัวยิงเข้าไปแต่ก็สุดยอดตั้งแต่เอกภูมิพิชิตพงษ์ข้ามหลอกแล้วก็ลูกมาจบที่มาริโอ มาต่อกันที่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ นี่ฮะธีรศิลป์แดงดาคลึงหนึ่งจังหวะและยิงผ่านเข้าไปในเกมที่เอาชนะทีม บี บี ซี ยู ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ
เอาจนได้แล้วครับคราวนี้สองต่อศูนย์ครับนาทีที่แปดสิบแปดนะครับลูกที่หกขึ้นไปนำดาวซันโวเดี่ยวครับ
นี่ครับเป็นคนที่ทำเกมขึ้นมาเองนะฮะเจ้ามุ้ย ถ้าเป็นกองหน้าคนอื่นอาจจะไม่มีจังหวะจบสกอร์แต่นี่คือธีรศิลป์แดงดาครับ
ธีรศิลป์แดงดาเอาจนอยู่แล้วครับซ้ายจากขวานี่เบิ้ลได้น้ำหนักจริงๆครับ
เนี่ยม้วนหนึ่งจังหวะแล้วดึงโยกหลบด้วยซ้ายแล้วก็
ตรงนี้ครับแม่มงคลเข้าช่วยไปหน่อย
ยิงเข้าไปครับ
ก็ศิลาเองก็ตาม
ประตูที่ สิบหก นะครับ เป็นการโหม่งไกลที่สุดในชีวิตของพิชิตพงษ์เฉยฉิวในเกมที่เอาชนะทีมเพื่อนตำรวจไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ที่สนามธรรมศาสตร์รังสิต นะฮะเจ้าตัวก็ฉลองการดีใจ เป็นอาทิตย์ที่เจ้าตัวได้น้องสแตมนะฮะ ลูกชาย มาเป็นเพื่อนกับน้องสตังนะครับนี่ฮะวิ่งมาโมงไกลมากๆครับ อันดับที่ สิบห้า ครับ มาริโอยูรอฟสกี้อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ยิงดื้อๆครับ ในเกมที่พบกับ ที ที เอ็ม เชียงใหม่นะฮะ เกมทำท่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่เจ้าตัว ได้บอลมาแล้วก็ปั่นใส่โป้งที่เท้าซ้ายฮะ เนี่ยฮะ โอ้โห เบียดเสาเข้าไปสวยงามมากๆครับ และประตูที่ สิบสี่ นะครับ เป็นความเฉียบขาดของธีรศิลป์แดงดา โอ้ ลูกนี้สวยตั้งแต่จังหวะตอกส้นของมาริโอแล้วนะฮะ แล้วธีรศิลป์เหมือนจะจับยาวแล้วล่ะครับคุณผู้ชม แต่ว่านี่ฮะ เพชรฆาต สัญชาตญาณกองหน้าอันดับหนึ่งของเมืองไทยฮะ จิ้มด้วยขวาไปเสาสองฮะ ลูกที่ สิบสาม นะครับ เป็นเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์นะครับ ในเกมที่เจอกับปลาทูสมุทรสงคราม เกมนี้ดูตื้อๆนะฮะ แล้วก็เป็นเอกภูมินี่แหละครับที่มายิงทีมเก่าได้ เจ้าตัวทำเกมมาเองและธีรศิลป์ดึงจังหวะหนึ่งครั้งก่อนจะไหลมาให้เอกภูมิทางฝั่งซ้าย แล้วเจ้าตัวก็วิ่งมายิงมุมแคบเข้าไป อันดับที่ สิบสอง ครับ โอ้โห เป็นซุปเปอร์มาริโอ มาริโอ ยูรอฟสกี้ครั้งหนึ่งนะครับ ปั่นฟรีคิกในเกมที่บุกไปเสมออีสานยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เนี่ย ฟรีคิกเบียดเสาแรกเข้าไป มุนเซ่พยายามจะบินแล้วล่ะครับ แต่บินไม่ทัน และอันดับที่ สิบเอ็ด ครับ เป็นพี่โต้ง พี่แป๊ะพิชิพงษ์เฉยฉิวครับ ลูกสูตรของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United มาริโอไหลลูกเตะมุมมาให้แล้วพี่แป๊ะก็วิ่งมายิง ยิงยากมากๆครับ เพราะมีช่องอยู่แค่ตรงนั้นนะฮะ และเนี่ยควบคุมทิศทางได้ดีมากๆครับ และนี่แหละครับ คืออันดับการทำประตูอันดับที่ ยี่สิบ จนถึงอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ ตามติดได้ในคลิปหน้านะฮะ เราจะไล่อันดับ สิบ จนถึงอันดับ หนึ่ง ประตูสุดสวยประจำฤดูกาลของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United จะเป็นใคร จะเป็นลูกไหน ตามติดได้ในตอนที่ สาม ครับ